ทองแดง channel ช่องแห่งการเรียนรู้การทำบอนไซมะพร้าวขั้นพื้นฐานเบื้องต้น แนะนำสำหรับมือใหม่ ตามสไตล์บ่าวทองแดง สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตามคำเรียกร้องนะครับ มีเพื่อนๆอยากให้อัปเดตมะพร้าวสายขุดนะครับ หลายเดือนแล้วเดี๋ยวจะพา ดูใกล้ๆทีละต้นนะครับ ก็มีรอดบ้างตายบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกก็เป็นการฝึกทดลองของผมนะครับ ก็เพิ่งเริ่มทำเหมือนกัน ก็ทดลองไปเรื่อยๆนะครับ ก็ได้เรียนรู้ นี่เราจะบอกนะครับว่าต้นไหนรอดไม่รอดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ นี่ตัวนี้ อยู่ในบอนไซมะพร้าวสายขุด EP 5 นะครับ สามารถเข้าไปดูได้การขุดนะครับ ลำต้น ก็จะเป็นมัมมี่นะครับ เพราะเป็นรอยแมวข่วนนะครับ ก็เลย ปิดลำต้นไว้แมวข่วนเป็นรอยนะครับ เพื่อป้องกันความสวยงาม ก็ให้ดูสภาพนะครับ ก็ปลูกไว้ประมาณนี้ ใส่กระมังนะครับ ไม่ได้มีกระถางสวยๆ เลี้ยงไว้ก่อนนะครับ กะลายังติดอยู่ตัวนี้ ส่วนใบนะครับ แตกมาแล้ว2ยอด นี่ยอดนี้เพิ่งแตกมาใหม่นะครับ ส่วนใบนี้หนอนกินเกลี้ยงนะครับ เป็นหนอนที่อยู่ในใบเป็นใยห่อหุ้มตัวนะครับ นี่กินสักเกลี้ยงเลยไม่ได้ดูเลยนะครับ นี่กัดกินแหว่งหมดเลย ก็ถึงยังไงก็ต้องตัดออกนะครับ เดี๋ยวผมจะโรยเตี้ยไปอีก ตัวนี้ก็อายุประมาณ 11 เดือนแล้วนะครับ นี่ 11 เดือนกว่า ใบส่วนนี้จะพลิ้วหน่อยนะครับ พลิ้วหาแดดผมไว้ในร่มนะครับ นี่จะม้วนพลิ้ว ก็ประมาณนี้นะครับ EP 5 11 เดือนแล้วต้นนี้ เป็นมัมมี่ไปแล้ว ส่วนตัวนี้นะครับ สวยที่สุด EP 8 นะครับ ตัวนี้อายุ 9 เดือนแล้ว นะครับ ใบเต็มสวยนะครับ แต่ก็มีหนอนทำลายบ้างนะครับ นี่ ดูแลกันไม่ทัน นี่เป็นยอดแรกที่ตัดนะครับ ในคลิปสามารถย้อนกลับไปดูได้ EP 8 นะครับ ตัวนี้ก็ยาวประมาณนี้นะครับ เมื่อแตกออกมาแล้ว เริ่มสวยแล้วครับ นี่นะครับ โคนผมจะไม่ ตัดออกนะครับ ตรงนี้เพราะเดี๋ยวมันจะยอด มันจะเน่าง่ายนะครับ ถ้าเป็นส่วนอ่อนนะครับ ปอกจนถึงส่วนอ่อนเดี๋ยวอาจจะมี ล่อแมลงมากัดกินนะครับ มาวางไข่ ผมก็เลยเก็บไว้ประมาณนี้นะครับ
ส่วนตัวนี้ EP 10 นะครับ อายุ 5 เดือนกว่าแล้ว
เลี้ยงไว้ก่อนแล้วค่อยตกแต่งกันทีหลัง ส่วนรากนะครับก็ประมาณนี้ นะครับ หญ้ารกหมดแล้ว ตัวนี้ก็เป็นมัมมี่ไปอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่แมวชอบกวนก็เลย ป้องกันไว้ก่อน นี่นะครับ ตัวนี้ตดใบแล้ว2รอบนะครับ ตัวนี้เหลืออยู่ ใบเดียวนะครับกำลังรอการตดอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับตดไปแล้ว1รอบ1ใบนะครับ2ใบนี้เพิ่งตัดไม่นานทีนะครับ นี่ยอดใหม่มาแล้ว รอยอดใหม่สักอีกประมาณ2เดือนแล้วผมก็จะตัดใบนี้ทิ้งนะครับเพื่อตดให้มัน เตี้ยลงสั้นลงนะครับ นี่ต้องใช้เวลานานนะครับกว่าจะสวย ลำต้นได้แล้วนะครับรากได้แล้ว รากแข็งแรงลำต้นสวยรอแต่ใบอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้สวยกว่าเพื่อนนะครับตัวนี้ รอการทดยอดอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็จะตัดใบนี้ออกนะครับ รอใบใหม่ขึ้นมาก่อน โอเคนะครับอัปเดตกันให้ดูสามารถย้อนไปดูได้นะครับวิธีการขุดของผมนี่ต้องขุดล้อมนะครับ ขุดล้อมติดดินติดรากเยอะๆนะครับ แล้วก็อย่ารีบตกแต่งนะครับ แต่รีบตกแต่งก็ไม่ค่อยรอดนะครับ ส่วน EP ที่เหลือนะครับก็มีขายไป2ต้นนะครับแล้วก็ ที่เหลือก็ ตายไปเยอะนะครับก็เป็นปัญหายอดเน่ากับเพลี้ยลงนะครับ ก็ศัตรูพืชเยอะแยะนะครับก็ ต้องระวังกันต้องใช้ยานะครับแต่ของผมไม่ได้ใช้ยานะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติ โอเคครับก็ประมาณนี้วันนี้อัปเดตได้ดูกัน แต่ก็ยังมีอีกหลายต้นนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอชมนะครับเดี๋ยวว่างแล้วก็จะไปขุดอีกนะครับตอนนี้ก็เห็นไว้หลายต้นแล้วสวยๆนะครับ รอเวลาว่างก่อนวันนี้อัปเดตให้ดูกันสั้นๆนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชม นี่แมวควรแล้วตรงนี้